พระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จ ที่ผมมองเห็นในขณะนี้สมเด็จพระเทพรัตน ราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ก็กำลังจะเสด็จพระราชดำเนิน ขึ้นพระพลาที่ประทับ นะครับตอนนี้ท่านขึ้นไปบนพระพลาที่ประทับแล้วนะครับแล้วก็ มี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับดูก่อนนะครับผมผมดูก่อนว่ามีใครบ้างนะครับมีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับ แล้วก็มีเรืออากาศเอกวีรยุทธดิษยสุรินทร์นะครับ ส่วนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็มีนายพิสารบุรษาสาธร ปลัดกระทรวงมหาดไทย นายฉลองกัลยาณมิตรอธิบดีกรมการปกครอง นะครับที่เฝ้า รอรับเสด็จอยู่ ผมจะขอเรียนกำหนดการพระราชทานเพลิงศพพระราชพุทธาจารย์หลวงปู่ดูลย์ อตุโลให้ท่านผู้ชมทางบ้านและท่านผู้ฟังทางบ้านได้ทราบนะครับว่า หลังจากนั้นอีกสักครู่นะครับ ก็จะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นเมรุทรงทอดผ้าไตรสิบสมควรแก่เวลาก็เสด็จพระราชดำเนินกลับ นะฮะนี่เป็นกำหนดการนะครับที่เรียนให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบกันครับ ครับหลังจากที่ประทับชั่วครู่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ สมเด็จ พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ก็เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ครับมาที่บริเวณเมรุ ที่บรรจุศพของหลวงปู่ดุลนะครับ ที่ลงมาในขณะนี้เสด็จพระราชดำเนินลงมานะครับก็มีสองพระองค์นะครับคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ ฉลองพระองค์อยู่ในทรง ในในชุดจอมทัพไทยนะครับ ในขณะเดียวกันก็ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ฉลองพระองค์ ชุดดำครับ เสื้อแขนยาวครับ ครับในขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับก็ทรงทอดผ้าไตรสิบไตรครับ ครับพี่น้องประชาชนที่มาชมต่างก็ชะเง้อชะแงเพื่อที่จะ ได้เห็นพระราชพิธีนี้อย่างพร้อมเพรียงกันนะครับแต่ผมคิดว่าพี่น้องที่ชมการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ช่องหกของจังหวัดสุรินทร์นั้นจะได้เปรียบกว่านะครับเพราะว่าอยู่อยู่ภายในนี้ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปชมอย่างใกล้ชิดครับ ครับหลังจากที่ทรงทอดพระไตรสิบไตรแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรง ยืนสงบนิ่งนะครับร่วมกับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และในขณะเดียวกันพระสงฆ์สิบรูปบังสุกุลครับ พระสงฆ์สิบรูปนี้ก็มีพระธรรมบัณฑิตครับวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร จากนั้นก็พระธรรมไตรโลกาจารย์จากวัดศรีเมืองจังหวัดหนองคายต่อมาพระธรรมวิสุทธาจารย์จากจังหวัดนครราชสีมา และจากนั้นก็ เป็นพระเทพวรมุนีวัดมหาพุทธารามจังหวัดศรีสะเกษ ต่อไปก็เป็น พระวิสุทธาจารย์วัดพระนารายณ์ พระราชสิทธิโกศลวัดอีสานจังหวัดบุรีรัมย์ พระสิทธิโกศลวัดกลางจังหวัดสุรินทร์พระรัตโนภาสวิมลวัดกลางรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์พระครูวิจิตรธรรมภานีวัดสุปัฏฐารามจังหวัดอุบลราชธานีพระศรีธรรมวงศาจารย์วัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี และพระวิบูลธรรมภา วัดป่าสุทธาวาสจังหวัดสกลนครนะครับที่ บังสุกุลนะครับ ถวายผ้าบังสุกุลในขณะนี้นะครับบนเมน ในขณะเดียวกันกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ ทรงยืนสงบนิ่ง อยู่บนเมรุนะครับ สายลมพริ้วแผ่วมาแสงแดด ก็ ไม่ไม่ร้อนจนเกินไปนักนะครับในขณะนี้ พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา คนเรานั้นนะครับ ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ก็ควรที่จะสร้างแต่คุณงามความดีไว้ เมื่อตายไปลาลับจากโลกนี้ไปแล้วคนที่อยู่รุ่นหลังก็จะได้ยกย่องสรรเสริญและกล่าวขวัญในทางที่ดี นี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้จาก ผู้ที่สร้างคุณงามความดีต่างๆให้กับประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่หรือพระภิกษุที่ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันแพร่หลายปฏิบัติพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดหรือบุคคลที่สร้างแต่คุณงามความดีนั้นเมื่อ ท่านเหล่านั้นหรือเขาเหล่านั้นตายไปแล้วนะครับคนที่อยู่รุ่นหลังก็จะได้ยกย่องสรรเสริญและก็ยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติแนวทางที่ดีต่อไป
ตั้งจิตอธิษฐานอยู่นะ เรากำลังอยู่
อีกสักครู่นะครับก็
ว่าเขาไม่เคย
จุดจุดไฟนะครับในหลวงจุดไฟนะครับ และพระพิธีธรรมครับวัด พระภิกษุจากวัดราชสิทธารามกรุงเทพมหานครนะครับจำนวนสี่รูปนะครับก็ได้ทำพิธี ธรรมนะครับสวดสร้างเมรุนะครับ ในขณะที่ในหลวงจุดไฟอยู่ในขณะนี้ครับรวมทั้งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถครับ นี่ครับ
ตามตามปรับแต่แรงงอน
ในขณะเดียวกันเจ้าพนักงานก็ประโคมแตรสังดุริยางค์ปีนะครับเพื่อที่จะ ร่วมในพิธีสวดส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลขึ้นสู่ สัมปรายภพ ภาพแบบนี้เป็นภาพที่จะหาดูได้ยากนะครับสำหรับ พี่น้องชาวไทยเรานะ ร่างของหลวงปู่ดูลนั้นก็อยู่บนเชิงจิตกาธานนะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ พี่น้องพุทธศาสนิกชนเองนะครับ ก็ได้เตรียม ที่จะร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพเช่นเดียวกันนะครับหลังจากทรงจุดไฟเรียบร้อยแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เสด็จพระราชดำเนินลงจากเมรุ เพื่อที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปสู่พระพลาที่ประทับครับ หลังจากนั้นนะครับในขณะนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ และเรืออากาศเอกวีรยุทธ์ดิษยสรินนะครับมาที่เมรุพระทานเพลิงศพครับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินมานะครับ